คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันแล้วนะคะพบกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูลค่ะเริ่มต้นสัปดาห์กันนะคะมีหลากหลายประเด็นข่าวที่น่าสนใจมาฝากกันอย่างตลาดหุ้นสหรัฐนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าคึกคักค่ะดาวโจนส์บวกได้ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ยังคงปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะต้องยอมรับว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยร้อนแรงจริงๆโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะแล้วก็ล่าสุดเขามีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกมาสดใสด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมการผลิตแล้วก็ภาคบริการเบื้องต้นเพราะว่าตัวเลขในเดือนสิงหาคมแตะระดับสูงสุดในรอบ 18 เดือนยอดขายบ้านมือสองก็พุ่งขึ้นถึง 24.7% เป็นการทะยานขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่มีการรวบรวมข้อมูลเมื่อปี 2511 ค่ะส่วนไฮไลท์ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกเลยก็คือการรายงานของทางธนาคารกลางสหรัฐซึ่ง ทางผู้ว่าการธนาคารสหรัฐเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดนะคะกล่าวแถลงมุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจนโยบายทางการเงินแล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่เมืองแจ็คสันโฮลในวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคมด้วยเรื่องนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ค่ะที่จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนของแต่ละสินทรัพย์รวมไปถึงสภาพคล่องทั่วโลกด้วยนั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องของสภาพคล่องแล้วนะคะเมื่อย้อนกลับมาดูกันที่สถานะทางการเงินของบรรดาธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราแน่นอนว่าภาพรวมเศรษฐกิจที่โดนกดดันมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความกังวลค่ะว่าแล้วแบงก์บ้านเรามีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนที่จะรับกับวิกฤตที่อาจจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นเรื่องนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็ออกมายืนยันว่าฐานะการดำเนินงานแล้วก็เงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งในบ้านเรายังมีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะรับกับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากโควิด -19 ได้เพราะว่าปัจจุบันอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ระดับสูงถึง 19.2% ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองก็ยังคงมีกำไรอยู่สภาพคล่องในระบบการเงินแล้วก็ธนาคารก็ยังคงมีอยู่สูงมากด้วยนะคะแน่นอนว่าเขาก็มีการทดสอบค่ะการดำเนินงานภายใต้ภาวะวิกฤตหรือว่า stress test พบว่าธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งมีระดับเงินกองทุนที่ค่อนข้างสูงสามารถรองรับภาวะวิกฤตในระดับรุนแรงได้ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างนะคะเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นเกี่ยวข้องกับผลประกอบการของบรรดาบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดนะคะหลังจากที่มีการรายงานกำไรในไตรมาส 2 ออกมาเรียบร้อยแล้วตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เก็บข้อมูลค่ะตลอดครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะผลปรากฏว่าครึ่งปีแรกยอดขายโดยรวมสำหรับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะอยู่ที่5 ล้านล้านบาทอันนี้ตัวเลขโดยประมาณนะคะลดลง 3.3% กำไรจากการดำเนินงานหลักลดลง 43.8% กำไรสุทธิปรับตัวลดลงถึง 58.7% เทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อว่าหลังจากไตรมาส 2 ที่ถูกมองว่าเป็นไตรมาสที่เป็นจุดต่ำสุดของปีนี้ ไตรมาส 3 และ 4 นะคะจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวได้หรือไม่ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ก็ยังไม่ค่อยมีแรงส่ง แล้วก็รวมไปถึงการเมืองที่อาจจะเริ่มมีความกังวลอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่ส่งผลต่อผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็มุมมองการลงทุนของนักลงทุนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้กลับไปติดตามข่าวสารข้อมูลด้านอื่นๆกันต่อค่ะ